เครื่องเข้าเล่ม ทู in วัน สันขดลวดและสันเกลียว Vision เอส ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ศูนย์ เอ เครื่องผลิตจากเหล็ก แข็งแรง สามารถรองรับงานหนักได้ เรากำลังสาธิตวิธีการเข้าเล่มสันขดลวดชนิด สามต่อหนึ่ง เมื่อเราเจาะกระดาษเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำกระดาษมาคล้องกับสันขดลวดที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นให้เราหันสันหนังสือในลักษณะคว่ำลงในช่องบีบสันขดลวด ให้เราหมุนปรับขนาดสันขดลวดให้ตรงกับเบอร์สันขดลวดที่เราต้องการจะเข้าเล่ม และทำการบีบเพื่อกดสันขดลวด เพียงเท่านี้เราก็จะได้หนังสือสันขดลวดที่มีความสวยงามระดับมืออาชีพ ถัดไปเราจะมาสาธิตวิธีการเข้าเล่มสันเกลียว เมื่อเราทำการเจาะกระดาษเรียบร้อยแล้ว ให้เราเตรียมสันเกลียวที่เราต้องการจะเข้าเล่มให้พร้อม ให้เรากดปุ่ม Start ที่ตัวเครื่องเพื่อหมุนเกลียวเข้าเล่ม หลังจากที่เราหมุนเกลียวเข้าไปในสันหนังสือเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการหักปลายของสันเกลียว ทั้งสองด้านเพื่อป้องกันการหมุนคลายของสันเกลียวออกจากสันหนังสือ เพียงเท่านี้เราก็จะได้วิธีการเข้าเล่มสันเกลียวที่มีความสวยงามระดับมืออาชีพ เมื่อลูกค้าได้รับเครื่องใหม่ เราจะต้องประกอบชิ้นส่วนด้านหลังของตัวเครื่อง และขันน็อตทั้งสองด้านให้เรียบร้อย ติดตั้งอะแดปเตอร์สำหรับปั่นเกลียวไฟฟ้า ติดตั้งคันโยกเจาะสันเกลียว ติดตั้งคันโยกเจาะสันขดลวด ติดตั้งคันโยกเพื่อบีบสันขดลวด สามารถปรับฉากกั้นหน้ากระดาษได้อย่างสะดวกสบาย วิธีปรับขนาดสันขดลวดที่เราต้องการจะเข้าเล่ม สามารถปรับความลึกของรูเจาะได้ทั้งสันขดลวดและสันเกลียว ถาดลิ้นชักเพื่อรองรับเศษกระดาษเจาะ และยังสามารถเว้นใบมีดรูเจาะได้ทั้งสันเกลียวและสันขดลวด